สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพี่หมีรีวิวไพ่นะครับผม Oracle ศูนย์สาม วันนี้เป็นชุด PIXIEKINS นะครับผม A Daily Inspiration Deck นะครับผม by Paulina Cassidy นะครับผมวันนี้ลองเอา Oracle แบบน่ารักน่ารักมาให้ดูกันนะครับผมก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ สองร้อยสิบห้า ละได้มาตั้งแต่ปี หกสอง นะครับ ก็ดูรูปร่างหน้าตานะครับ ก็น่ารักดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดมาดูกันเลยนะครับ รูปกล่องกระทัดรัดนะครับ ไพ่ของพวกทารอตหรือว่าพวก Oracle บางจำพวกนะครับ อาจจะมีขนาดใหญ่นะครับ มีขนาดใหญ่ที่แบบว่า โอ้โห มือเราแบบ นี่ขนาดมือผู้ชายแบบว่า ดูแล้วแบบว่ายังแบบว่า อื้อหือ ใหญ่มากนะครับผมใหญ่มากกระดาษของเขาเป็นกระดาษบางๆนะครับ แต่ก็ความแข็งแรงเขาก็โอเคอยู่นะครับ ด้านหลังของทาง PIXIEKINS นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแมวเกี่ยวกับสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูน่ารักน่ารักนะครับ ลายเส้นจะเป็นลายเส้นที่แบบว่าดูเหมือนกับ ประมาณสีน้ำนิดหนึ่งได้ไหมครับ ประมาณสีน้ำสีชอล์กไอ้พวกสีแบบระบายระบายน่าจะเป็นสีน้ำมากกว่านะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวภาพเนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีขาวๆนะ ออกสีขาวๆไม่มีไม่มีขอบสีอะไรนะครับ เปิดมาข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น รูปแบบเหมือนกับเป็นการระบายสีน้ำนะครับ สไตล์ของทาง Paulina Cassidy เขาเลยนะครับ ก็จะทำออกมาแบบว่าประมาณแบบ น่ารักน่ารักอ่ะ ดูแบบว่าลายเส้นกวนๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างบนเองเนี่ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวที่ตัวนี้ตัวนี้อาจจะเป็นแบบว่าอ่ะสองใบนี้จะเป็นไพ่ไอ้นี่เขาเรียกไพ่อะไรนะเออไพ่โจ๊กเกอร์หรือไพ่แบบว่าอ่ะเก็บไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ออกมาก็จะเป็นอันนี้ครับผมเป็น เอ่อข้างบนเองก็จะเป็นชื่อของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ตัวละครแต่ละตัว ส่วนข้างล่างเนี่ยเขาก็จะออกมาเลยว่า create a unique style แล้วก็ own it นะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือให้ดู Tarot เอ่อหรือว่า Oracle บางชุดเนี่ย เราสามารถที่จะ ดูหน้าไพ่นะครับ แล้วก็ใช้หน้าไพ่เนี่ยทำนายตามความรู้สึกตามคำถามของเราออกมาได้เลยนะครับผม อย่างในชุดของ Oracle ชุด PIXIEKINS เนี่ยนะครับผมเขาก็เป็นลักษณะที่แบบว่าเหมือนกับดูสบายๆนะครับ อยากถามอะไรตอบอย่างนั้นไปนะครับ ไม่มีคู่มือไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ รูปแบบของเขาลองดูครับเนี่ยครับ create a unique style own it นะครับ ก็คือเป็นแบบของ unique ตัวของคุณเองเลยนะครับ Give give yourself permission to cut loose นะครับผมก็คือประมาณว่า ตัดสินใจเหอะเนาะเพื่อที่จะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ ตัดปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีออกไปนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตัวละครของเขา Patty and Jerry Loose นะครับผมประมาณนี้ Flapper and the Batwing นะครับไอ้พวกค้างคาวน้องโคโรนาทั้งหลายนะครับ True friends stick together every step of the way นะครับผมก็บอกว่าเพื่อนแท้เดินไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามประมาณนี้เนาะอันนี้อะไรครับ Jezebella นะครับ and Kazu นะครับ Never dim your light for the sake of making others comfortable นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีเนาะประมาณนั้นนะครับ นอกจากทำสิ่งที่มันทำให้คุณเกิดความสบายใจนะเราก็คือบางทีเราอาจจะบางทีศัพท์อาจจะดูยากนิดนึง แต่ถ้าดูแล้วอาจจะไม่ยากเลยนะ เมื่อเอารูปภาพประกอบใส่เข้าไปนะครับ Never dim your light ไม่ทำให้แบบว่าไฟของคุณหมดมอดหมดลงไปอะไรประมาณนี้ ถ้าคุณทำตัวให้คุณสบายสบายนะครับ Every day is a new opportunity to be more daring version of yourself เนอะทุกวันเป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้เกิดสิ่งดีๆ เป็นเวอร์ชันใหม่สำหรับคุณประมาณนี้นะครับ If there was ever a time to follow your passion no now is that time นะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าต้องติดตามความฝันเนาะมันคือเวลาของคุณแล้วนะครับ Bloom brightly where you and plant นะครับผมก็มีความฝันอะไรก็ทำให้มันเบิกบานทำให้เหมือนกับดอกไม้ที่มัน bloom blossom ประมาณนี้นะครับ A day filled with the laughter in a day well spent นะครับผมก็คือให้หัวเราะกับชีวิตแหละประมาณนั้นนะครับ You are the beat of your own drum นะครับคุณเองเป็นคนตีกลองของคุณเองนั่นแหละ ก็คือเป็นคนกำหนดชีวิตของตัวคุณเอง You deserve the cherry on top อ้าวคุณเองต้องมี on top ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับผม Good conversation is a food for the soul เนาะการพูดการจาการสนทนาอะไรดีๆ มันเป็นอาหารของจิตวิญญาณนะครับ Make time to celebrate something no matter how big or small คือศัพท์ของเขาเนี่ยคือจะดูง่ายๆนะครับ จะง่ายๆ ถ้าเราแบบว่าพอมีพื้นฐานในการแปลภาษาอังกฤษบ้างนะครับ Make time to celebrate something เนาะหาเวลาที่จะมาฉลองนะ ไม่ว่ามันจะเล็กหรือจะใหญ่ก็ตามนะครับ Life is carnival revel in the life นะครับผมชีวิตมันก็เหมือนกับขบวน carnival นั่นเอง Never miss a chance to dance อย่าพลาดโอกาสที่จะ dance นะครับผม Fitting in a boring be fairly you นะครับผมก็คือเหมือนว่าพยายามที่จะปลดปล่อยไอ้พวกสิ่งที่แบบว่ามันทำให้คุณน่าเบื่อไปอย่างนี้ได้ไหมครับ Dim demand hustler hustler hop to it นะครับ ประมาณนี้ make a little mischief เนาะ mischief ชิบหายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ There really is magic within you มันมีเขาเรียกว่าเวทมนต์ที่ดีสำหรับตัวคุณอยู่เสมอนะครับผม Fake challenge นะครับ that might be foolish enough to fake you นะครับ บางทีไปไป challenge เนาะประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องโง่พอๆกับการเจอหน้าคุณอะไรประมาณนี้นะครับผม Stand up for what you believe in and never let others steal your joy อย่าให้ใครขโมยความฝันความสนุกสนานของคุณไป Explore the unknown นะครับผมก็คือระเบิดหรือค้นหาบางสิ่งบางอย่างออกไปนะครับ Get your magic on นะครับ ก็คือ get your magic นั่นแหละนะครับ Hug someone today อ่ามีใครกอดแล้วยังครับวันนี้ Learning a new way to think เนอะ Help your master a new way to be Escape the ordinary ต้องหนีความจำเจออกไป Your biggest fear might just contain your greatest ground goal นะครับผมก็หมายความว่าอะไรครับ Your biggest fear ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ของคุณ มันอาจจะทำให้คุณไม่โตขึ้นก็ได้เนาะบางที the biggest fear ความกลัวอาจจะบรรจุความยิ่งใหญ่ของคุณเอาไว้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวสิ่งที่จะต้องทำนะครับ Make a wish, take a chance and make a chance นะครับผมประมาณนี้เนาะหาโอกาส Get out of your shell and explore life นะครับออกจาก comfort zone ของคุณเสียทีนะครับ Break out of your shell, you were born to shine นะครับผมก็คือ break out of your shell ก็เหมือนกับออกมาจากกระดองออกมาจากเปลือกของคุณเนาะคุณจะเกิดมาเนาะ you were born to shine คุณเกิดมาเพื่อที่จะละแสงนะครับ Hold close hold close to your sense of the wonder เนาะอะไรล่ะ ที่มันแบบว่าทำให้คุณแบบว่าดูแปลกประหลาดหรือเปล่านะ You are the creative force นะครับ that shape your reality นะครับ คุณเองก็มีพลังงานแห่งความจินตนาการหรือความคิดสร้างสรรค์ ที่จะทำให้เกิดความเป็นจริงของตัวคุณเองได้นะครับ Be the reason somebody smile today เนาะนั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำไมบางคนเขาหัวเราะได้ในวันนี้ You are amazing, never forget it นะครับ คุณเป็นคนที่แบบประหลาดมากที่สุดนะครับ A new perspective นะครับ can make the impossible possible นะครับผมก็สามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดได้มีสายพันธุ์ใหม่ของโควิดได้ตลอดเวลา Let yourself rest นะครับผม the world will keep spinning นะครับ ไม่ว่าคุณจะหลับหรือคุณจะตื่น โลกมันก็หมุนไปอยู่ดีนะครับผม Courage is being yourself every day in a world that try to conform you conform you นะครับผมกำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญของคุณทุกๆวันนะครับที่ทำให้คุณที่จะต้องเดินต่อไปนะครับ Your energy flow where your intent go นะครับผม energy ของคุณมัน flow มันไหลไปตามความตั้งใจของคุณ Every the hardest person hold the solution นะครับไม่ว่าจะมีปัญหามากมายใหญ่โตแค่ไหนมันก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับ Stay deeply loose นะครับ with the reaching for the sky นะครับผมก็เป็นลักษณะของการที่จะต้อง อะไรนะ อย่างรากลึกลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผม Worry less create more อย่าไปกังวลอะไรมันมากมายเนาะ create ให้มันเยอะๆ Every day is a fresh new start นะครับ ตรงกับหน้ากล่องเลยนะครับ ทุกวันคือวันที่ดีที่สุดนะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะครับ Your bright attack your tribe นะครับผม อะไรที่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของคุณอะไรประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ The quieter you become, the more you hear ยิ่งคุณเงียบยิ่งคุณก็จะได้ยินมากขึ้นนะครับ Meditation can supply you supply you with the answer you need to hear นะครับ การที่คุณนั่งสมาธิมันจะทำให้คุณได้เกิดปัญญาขึ้นมา Scatter love wherever you go นะครับ ก็เป็นการแบ่งเอาบางสิ่งบางอย่างไปเนาะเพื่อความรักของคุณ Nurture yourself is essential to your well-being นะครับ ก็คือการปลอบประโลมใจการที่จะบรรเทาสิ่งต่างๆ ของตัวชีวิตคุณ Be brave นะครับ enough to become who you were always meant to be นะครับ ต้องกล้าที่จะเป็นในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ Whether you think you can or cannot, you are right at the way ไม่ว่าคุณจะได้คิดว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้มันก็คือสิ่งที่คุณต้องทำนั่นแหละนะครับ Take time to make your soul happy ทำไงก็ได้ให้ soul you happy อะนะครับผม The secret of the happiness is the real side that's life is a gift เนอะชีวิตมันคือของขวัญ ทุกวันมันคือความสนุกนะครับ Gratitude shift awareness changing in the world you see before you นะครับผมก็ประมาณว่า changing the world you see before you ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงวันนี้ไปถึงวันนู้นอะไรประมาณนี้เนาะประมาณนี้ Let music be your nourishment ให้เสียงเพลงเป็นสิ่งที่บรรเทาอาการทุกข์ใจของคุณ Inspiration can be found in the simplest thing บางสิ่งบางอย่างที่ง่ายนะครับ มันก็คือความสุขที่เราค้นหาได้ Do more of what make your spirit radiate นะครับผม เพราะนั้นเขาทำบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกดีนะครับไพ่ชุดนี้เองเนี่ยมันจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าให้กำลังใจนะครับ Savor on the moment you cannot put in word นะครับ บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถที่จะอธิบายมาได้เป็น wording นะครับ If you stumble, make it part of the dance อ่าก็ให้คุณ dance ต่อไปประมาณนั้นนะครับ Soar in the direction of your dream นะครับ ก็คือการทะยานเข้าไปสู่สิ่งที่คุณคาดฝันนะครับ Don't stop moving ahead Don't stop moving ahead นะครับ Getting are on the horizon นะครับ ไปต่ออย่าหยุดยั้งนะครับ Explore outside your element to discover new magic นะครับ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิต The secret of the getting ahead ahead is getting a start นะครับ สิ่งที่ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลับอยู่ มันสามารถทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อค้นหาสิ่งที่จะเริ่มต้นต่อไปได้ Love is a greatest healing therapy นะครับ ความรักนั้นคือการเยียวยา Take a walk to clear your mind นะครับผมเนาะก็เดินต่อไปเพื่อที่จะทำให้ใจของคุณเคลียร์นะ The friend we are meet along the way help us appreciate appropriate appreciate in the journey นะครับ การมีเพื่อนร่วมทางนะครับ Fire up your power to make things happen นะครับ ก็พยายามที่จะใช้พลังอำนาจของคุณที่จะทำให้เกิดความสุขเกิดขึ้นนะครับ Make today an adventure นะครับ ทุกวันคือการผจญภัย Everything that ever ever happen from the incredible being you are นะครับ ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะไม่ได้คาดฝันเนาะ แต่มันก็คือสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเป็นตัวคุณนั่นเอง Believe in the impossible possible uh, impossible thing นะครับ เชื่อในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ Today is the beginning of anything you want เนาะวันนี้เป็นวันเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการนะครับ Being wise is a side effect of the being awesome นะครับ ประมาณนี้นะ Remember to wear your self confidence lock it and on lock it on นั่นเอง move go on นะ the way the life is go on นั่นเอง do something to surprise yourself บางครั้งเราต้องเซอร์ไพรส์ตัวเราเองบ้างนะครับ แล้วก็ let love sink it into your heart เนาะสร้างความรักเนาะสะสมความรักก็คือเหมือนกับให้ความรักเนี่ยเข้ามาทักทายตัวคุณบ้างประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ชุดที่น่ารัก แล้วก็เป็นไพ่ชุดที่แบบว่าเหมือนกับดูแล้วให้กำลังใจกับชีวิตมากมายนะครับ วันนี้เราก็เลยลองดูสิครับว่าถ้าไพ่ชุดแบบนี้เนี่ยเรามาใช้อะไรได้บ้าง งั้นเราถามปัญหาเรื่องของลุงลุงพอกันเลยดีกว่าไหมครับเนาะลุงพอครับลุงพอเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าโหนกระแสนิดหนึ่งนะครับก็ช่วงช่วงนี้เราต้องโหนกระแสนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะสอบถามกับ Oracle ชุดนี้ว่ายังไงดีลองดูตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าตัวอย่างของเอ่อ PIXIEKINS A Daily Inspiration Deck เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดูน่ารักดูให้กำลังใจ แต่ทีนี้ถ้าเราจะเอาไพ่ชุดเนี้ยคือเรื่องของการสร้างกำลังใจเองเนี่ยมันไม่ต้องไปตอบหรอกใช่ไหมครับ มันไม่ต้องไปถามเลยว่าเออไพ่ชุดนี้เนี่ยจะทำงานอย่างไร ถูกไหมครับ แต่ทีนี้เราลองดูสิว่าถ้าไพ่ชุดนี้ถามเรื่องคดีคุณคุณลุงพอ คุณลุงขายาวของเรา เออดีไหมว่าเขาจะตอบอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าคุณลุงพอครับ คุณลุงพอฆ่าหนูเออจริงหรือเปล่าครับ อืม make a wish take a chance and to make a change เนาะ คุณลุงพอครับ คุณลุงพออันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ แล้วเป็นการจับไพ่เล่นๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมาอ้างอิงเอาผิดทางกฎหมายได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ลุงพอเป็นชื่อที่ ปรากฏขึ้นมานะครับ แบบสมมุติเนาะเป็นแบบสมมุติ ลุงพอครับ ลุงพอฆ่าน้องเอ่อเจลลี่จริงหรือเปล่า น้องอะไรนี้ น้องพิงบูพิงพิงดีกว่าเนาะถ้าน้องพิง ลุงพอคุณฆ่าน้องพิงจริงไหม Make a wish take a chance and make a chance นะครับ แปลว่า อืมแปลว่านั่นแหละอืมเนาะ แสดงว่าคุณคุณทำลายหลักฐานกลบเกลื่อนหลักฐานตามข้อหาจริงไหมครับ คุณลุงพอล อืม Make a time to celebrate something no matter how big or small เนาะเพราะฉะนั้นทำลายจริงค่ะ เอ่ออาลี and the Twin บอกว่าทำลายจริงครับ Make time to celebrate something นะครับ no matter how big or small ไม่ว่าจะเป็นขนเส้นเล็กหรือว่าจะเป็นขนเส้นใหญ่นะครับ ลุงพอทำลายหลักฐานจริง แล้วป้าแตนล่ะครับป้าแตนที่อยู่ด้วยตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง อืมป้าแตนรู้สึกอย่างไรครับ Fire up your power and make things happen โอ้ยไฟมันลุกจ้ะป้าแตนไฟลุกมากเลย Fire up your power ลุกไฟมันลุก and make things happen ไฟมันลุกเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นประมาณนี้ อืม เนาะแล้วพี่จินล่ะจ๊ะพี่จินพี่จินตนาเนาะพี่จินตนารู้สึกยังไงกับการที่ได้เซเลบคนนี้มาเต้นเพลงเต่าหงอยบ้างครับ อืม Even the hardest puzzle hold a solution โอ้ยตอนนี้พี่จินตนารู้สึกว่า มันเป็น puzzle ที่ยากมากเลย hold a solution ปัญหาเยอะแยะ พี่จินจะต้องแบบหมุนลูกรูบิกเยอะแล้วล่ะตอนนี้ เนาะอืม <laughs> เนาะอันนี้พี่จินตนานะครับ พี่จินตนา พี่จินตนาคิดว่า พี่จินตนา เป็นใคร เออ พี่จินตนาเขาลือกันว่าพี่จินตนาเนี่ยเป็นสายลับ จริงไหมปลอมตัวเข้าไปเพื่อที่จะสืบคดีของลุงพอ อืม เขาบอกว่า if there was ever time to follow your passion now is that time ใช่จ้ะ พี่จิน พี่จินตนา เป็นสายสืบจริงๆจ้ะที่เข้าไป เนี่ยที่เขาไปผัวพันกับเรื่องนี้พี่จินตนาบอกว่า if there was ever time to follow your passion ถ้ามันมีสิ่งบางสิ่งที่สามารถที่จะสามารถทำได้ พี่จินต้องทำอ่าเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมใครที่เป็นแฟนคลับพี่จินบอกเลยว่าพี่จินเนี่ยปลอมตัวมาจริงๆแล้วพี่จินตนาเป็นร้อยเอกหญิงจินตนาปลอมตัวมาจริงหรือไม่ นะครับ Don't stop moving ahead getting are on the horizon ใช่จ้ะอืมพี่จินตนาบอกว่า don't stop moving ahead ใช่จ้ะเธอเป็น ตำรวจหญิงปลอมตัวมานะครับ ประมาณนี้ แล้วพี่จินตนาคิดว่าลุงพอลจะหลุดไหมครับ ครั้งนี้ อืม <laughs> พี่จินตนาคิดว่าลุงพอจะหลุดไหมครับ ครั้งนี้ โอ้ love is a greatest healing therapy พี่จินคิดว่าไม่น่าหลุดนะ Love is a greatest healing therapy ความรักมันคืออะไรที่แบบว่าจะต้อง greater คือแบบการเยียวยาที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการเยียวยาด้วยความรักใช่ไหมคือคือสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นพี่จินตนาคิดว่าลุงพอไม่น่าหลุดเนาะเพราะว่ารักมันก็คือการเยียวยามันก็คือ therapy เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏมามันคือ therapy นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ บางทีไพ่อะไรก็ไม่รู้ แล้วมึงแปลอะไรก็ไม่รู้เนาะอืม <laughs> เอาหมอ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 อีกคนนึงแหละครับ หมออีกคนนึงที่เขาไปทำพิธีอ่ะเออนะครับนี่คุณจะไปยุ่งเรื่องเขาทำไม หมอ หมอเป็ดละกันหมอเป็ด หมอเป็ดคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ หมอเป็ด อืม You why attack your type โอ้คุณทำตัวคุณเอง อืม นั่นแหละเนาะ You why attack your type คุณทำตัวคุณเองแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นั่นแหละมันก็เกิดตรงนั้นหมอเป็ดบอกอย่างนั้นเนาะหมอเป็ดบอกบอกอย่างนั้นจริงๆ your wife attack your type เนาะมันคือเผ่าพันธุ์ของคุณคุณทำเรื่องของคุณเองนะครับ อืม เพราะนั้นสุดท้ายแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วทำไงดีอ่ะ อืม คนเปิดไพ่จะรอดไหมอ่ะ คนเปิดไพ่จะถูกฟ้องไหมอืม Life is carnival live in the life โอ้ไม่หรอกจ้ะเนาะคนเปิดไพ่เขาเขาบ้าบ้าบอๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือวิธีการแปลไพ่บางทีไพ่ที่แบบว่ามันแบบนี่นะเราก็ไปทำนู่นทำนี่บางทีเราต้องใช้ความความ เขาเรียกอะไรอะตอแหลเนาะเราแปลไพ่แปลแปลแปลไปมามาบางทีเราก็อาจจะแบบว่าอ่ะเอาไปโยงกับเรื่องนู้นเอาไปโยงกับเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ชุดของ PIXIEKINS Daily Inspiration Deck นะครับ ใครมีคำถามถามเข้ามาได้ เดี๋ยวเปิดไพ่ให้นะครับ จะไม่มีการจับละ แต่ว่าใครอยากถามถามอะไร ถามคำถามมาเดี๋ยวเราก็เปิดไพ่ให้ เพราะว่าคุณเห็นไพ่ทุกหน้าละนะครับ ก็ชอบรีวิวแบบนี้นะครับ แล้วก็การเอาเอาไพ่ไปใช้นะ ติดตามช่องนี้ครับ สวัสดีครับ